สวัสดีครับทุกคน ผมลีออน ผู้ดูแลบ้าน เวอร์ชัน3.4 มาพร้อม การอัปเดตบ้านที่เต็มไปด้วยความสนุก ไปดูกันเลย หลังการอัปเดต ศูนย์กิจกรรมจะเปิดตัวกิจกรรมใหม่สไตล์ปราสาทสวนเมเปิล เพิ่มระดับบ้านจนถึงเลเวล 5 เพื่อรับแพ็ควัตถุปราสาทสวนเมเปิลใช้ในเวิร์กช็อปพิมพ์เขียว เพื่อสร้างบ้านสไตล์ปราสาทสวนเมเปิลด้วยตัวคุณเองเลย นอกจากนี้รวบรวมจำนวนวันในการเข้าบ้าน และเพิ่มเลเวลบ้านของคุณ เพื่อรับเหรียญบ้าน คูปองกล่องคลาสสิก AG ไอเทมซีรีส์ปราสาทสวนเมเปิลและอื่นๆอีกมากมาย สไตล์ปราสาทสวนเมเปิลใหม่ล่าสุด จะมาพร้อมกับกิจกรรมรวบรวมคะแนน ในช่วงกิจกรรมซื้อไอเทมสไตล์ปราสาทสวนเมเปิลเพื่อรับคะแนนสไตล์ รวบรวมคะแนนสไตล์จนถึงจำนวนที่กำหนด เพื่อรับรางวัลสุดพิเศษ ติดตามได้เลย ร้านค้าบ้าน สไตล์ปราสาทสวนเมเปิลพร้อมแล้ววันนี้ ขณะนี้เซตวัตถุร้านค้าบ้านจะแสดงคะแนนสไตล์และความมั่งคั่ง มาดูคะแนนสไตล์ที่คุณมีกันดีกว่า วงล้อลุ้นโชคบ้าน สไตล์ปราสาทสวนเมเปิลพร้อมแล้ววันนี้ เพิ่มระบบการันตีรางวัลคุณภาพสูงในวงล้อลุ้นโชคบ้าน คุณจะไม่ได้รับไอเทมระดับ mythic หรือ legendary ซ้ำจนกว่าจะได้รับไอเทมครบทั้งหมด ไม่ต้องกังวลว่าจะสุ่มได้ไอเทมซ้ำอีกต่อไป รีบไปลองกันเลย กิจกรรมบ้านใหม่ล่าสุด การมาถึงของพ่อค้าลึกลับ พ่อค้าลึกลับมาพร้อมกับกล่องพิเศษ 2 กล่อง เพียงแลกไอเทมที่คุณไม่ต้องการ เพื่อรับกล่องเหล่านั้น เปิดกล่องเพื่อรับรางวัลที่แม้แต่คุณก็คาดไม่ถึง ตอนนี้ผู้เล่นสามารถสร้างช่องพิมพ์เขียวได้ถึง 6 ช่อง เพิ่มจากก่อนหน้านี้ที่ 4 ช่อง รีบไปดูตอนนี้เลย นี่คือเนื้อหาหลักของการอัปเดตบ้านในเวอร์ชันใหม่นี้ อย่าลืมลองเล่นกันเยอะๆนะครับ หากคุณมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็บอกเราในคอมเมนต์ได้เลย พบกันใหม่ครั้งหน้า